สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับต้มยั่ากุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝาก วันนี้เราจะพาไปดูข่าวด่วนล่าสุดจากมติครม.เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 ได้มีการอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติหรือกบช.ซึ่งเป็นข่าวสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้างได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา สาระสำคัญของพรบฉบับนี้ก็คือ การให้มีการจัดตั้งกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติขึ้นมานะครับ โดยจะเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพภาคบังคับสำหรับแรงงานในระบบที่มีอายุตั้งแต่ 15-60 ปี โดยจะครอบคลุมลูกจ้างเอกชน ลูกจ้างชั่วคราวส่วนราชการ พนักงานราชการ เจ้าหน้าที่องค์การมหาชน และพนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับ ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพใดๆ โดยหากอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ หากลูกจ้างคนไหนไม่มีการส่งเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่ก่อนแล้วนั้น จะถูกบังคับให้ต้องส่งเงินเข้ากองทุนกบช.แทนนะครับ โดยจะไม่สนใจว่าบริษัทที่ทำงานอยู่จะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน และมีลูกจ้างกี่คนก็ตาม โดยที่ฝั่งลูกจ้างและนายจ้างจะต้องส่งเงินสมทบขั้นต่ำแบ่งเป็นปีที่ 1-3 ไม่น้อยกว่าร้อยละ 3 ของค่าจ้าง ปีที่ 4-6 ไม่น้อยกว่าร้อยละ 5 ของค่าจ้าง ปีที่ 7-9 ไม่น้อยกว่าร้อยละ 7 ของค่าจ้าง และปีที่ 10 เป็นต้นไป ไม่น้อยกว่าร้อยละ 7-10 ของค่าจ้างนะครับ โดยกำหนดเพดานค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน 60,000 บาทต่อเดือนสำหรับกรณีลูกจ้างเงินเดือนน้อยกว่า 10,000 บาท ให้นายจ้างส่งเงินฝ่ายเดียว และถ้าหากลูกจ้างและนายจ้างต้องการส่งเงินเพิ่ม สามารถส่งเพิ่มได้สูงสุดไม่เกินร้อยละ 30 ของค่าจ้าง โดยไม่จำกัดเพดานค่าจ้างนะครับ โดยทางฝั่งลูกจ้างสามารถรับเงินคืนจากกองทุนในรูปแบบของบำเหน็จหรือบำนาญก็ได้นะครับ เป็นรายเดือนระยะเวลา 20 ปี จะได้เมื่ออายุครบ 60 ปี โดยจะได้รับทั้งในส่วนของเงินสะสมฝั่งลูกจ้าง เงินสมทบฝั่งนายจ้าง และผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ หลักการของกบช.นั้นก็จะคล้ายๆกับของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั่นเองนะครับ เพียงแต่แตกต่างกันที่ลักษณะโครงสร้างการบริหารที่กบช.จะเป็นการรวมเงินหลายๆนายจ้างและลูกจ้างหลายๆบริษัทเข้ามาไว้ในกองทุน แล้วมีคณะกรรมการของกบช.เป็นผู้บริหารจัดการ ซึ่งหากเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจะแยกกันเป็นแต่ละบริษัทของใครของมันไม่นำมารวมกันนะครับ และมีบล.หรือบลจ.ที่นายจ้างเป็นคนเลือกมาเป็นผู้บริหารเงินกองทุนให้ จากข่าวนี้ก็นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวลูกจ้างที่บริษัทไม่มีสวัสดิการในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับ เพราะถ้าหากพรบนี้ประกาศใช้เมื่อไหร่ ทางฝั่งลูกจ้างก็จะมีรายได้มากขึ้นจากเงินสมทบที่นายจ้างจ่ายเข้ากองทุนให้นั่นเองนะครับ โดยจะรับคืนมาในรูปแบบของเงินบำเหน็จหรือบำนาญในวันที่อายุ 60 ปี และในทางกลับกันทางฝั่งของนายจ้างนั้น หากเป็นนายจ้างที่มีสวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้กับลูกจ้างอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะไม่กระทบอะไรมากนัก แต่ว่าถ้าหากนายจ้างที่ยังไม่มีการจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้กับลูกจ้าง อาจจะต้องมานั่งคิดแล้วนะครับว่าจะกันเงินส่วนไหนมาสำหรับส่งเข้ากองทุนกบช.ในอัตราร้อยละ 3 ต่อเดือนของลูกจ้างทั้งหมดในปีแรก และในปีถัดๆไป หากจะต้องส่งเงินเข้ากบช.จะส่งผลกระทบอะไรต่อระบบการเงินบริษัทบ้างนะครับ และนอกจากนั้นนายจ้างเองอาจจะต้องกลับมาพิจารณาด้วยนะครับว่า ระหว่างการส่งเงินสมทบเข้ากบช.หรือจะจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั้น อย่างไหนจะดีกว่ากัน และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญๆจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ